นอนเด้อสิเด้อ
นี่ก็มาเฮือนนางหล้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาติบข้าวมาส่งให้เพิ่น เอา นี่ 90 พันได๋
สบายดีพี่น้อง
90 พัน
คักแล้วบัดนี้
คักได้ มีแต่ติวมันได้หะ
เออ เขาเฮ็ดคักเว้ยเนาะ สมกับ
ต่อบ่หลุดจักกีบจักบาท 90 ก็คือ 90
เออ
ต่อ 80 ก็บ่ได้ อ้าว อันนี้เครื่องปลูกเจ้า เจ้าลืมเมื่อวานนี่
นั่นแหละ เอามาแถม
เบี้ยมะเขือบ่ เบี้ยมะเขือ
เอ้า ยังเหลืออยู่หา
ฮะ
อันไก่กับน้ำตาลเลย หักมุ่นเบิดเลย แอบสวนครัวเฮา
เอามาให้เพิ่นปลูก เพิ่นก็ได้อันนี้แหละ ได้เตาซื้อเมื่อวานนี้นี่ เตาซื้อวานนี้ 65 พัน เงินแม่ต้นให้เพิ่นนะ ซื้อในมินิมาร์ท ซื้อเมื่อวานนี่ เตาดังฟืน ดังถ่าน ดังฟืน ปอนชะนี กับหวดนี่เด้ ซื้อเมื่อวานนี้ ไปเบิ่งสวนครัวเพิ่นบัดนี้ ปลูกอีหยังแน่ เห็นนะบ่ ได้อีหยัง ผักอีหยังแน่ เบิ่งอีน้ำตาลดื้อดื้อ แนวนี้เครื่องปลูกมันสิยังบ่ดื้อแบบนี้
เอ้ย นี่ต้องป้องกันดื้อ เขาเหยียบหัก
เออ เอาเฟืองปกในนี่บ่ เออ
เอาบ่มีฝุ่นใส่ก็เอา
หว่านหยังนี่ หว่านอัน
ในผักหอมป้อม
หว่านในผักหอมป้อม อันนั้นคุ้มหยัง หมากแตง แตงหมากบวบบ่ เออ นี่เพิ่นปลูกหมากบวบ ก็ว่า อ้าว ลืมเบี้ยอันก้นน่ะ เพิ่นลืมเนาะวะ
ลืมได้
ค่ำแล้วก็บ่มีไผมาให้แล้ว ยาแล้ว บำอื่นเพิ่นจะมาให้วะ หมากบวบบ่นี่
แตงนี้เพิ่นออก เขาว่าหมดบ่หามยายว่า เบิ่งนิดนึงอย่าคือหมากบวบ เบิ่งนึงอย่าคือหมากแตง
ปลูกหมากแตงบ่
เออ ของอาแล้วให้ค่ะ
อันนี้หมากเล่น เบี้ยหมากเล่น อันนั้นผักหอมป้อมบ่
พี่ผักหอมป้อมแป้ง
เออ
อันนั้นเขาหว่านในหมากหุ่งกับผักอีตู่อยู่นี่ฮะ
อันนี้หั่นได๋
หว่านในหมากหุ่ง
ในหมากหุ่งกับผักอีตู่
เออ นี่เบี้ยพริกนี่ฮะ
ทางพี้เบี้ยหมากเผ็ด
โอ้ ก็เบี้ยพริกกำลังขึ้น พริกขาว
เออ ปลูกไว้แน่พริกขาวนะ
เออ มันทนหน้าทน
อยู่เฮือนน่ะมีแต่พริกเขียวพริกแดง
เครื่องนี้หั่นนะ ตาตาอันนี้พริกบ่เฮ็ด
เออ อันนี้แม่นหยังอันนี้ หมากอึ เออ เพียวอึ
มันรอ
เออ เฮ็ดปานนี้ขึ้นค้างปานนี้ เออ เพิ่นเฮ็ดค้างไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ต้มหยังนี่ ต้มน้ำอาบ
พี่น้อง ลวกตัวเองเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็
ต้มน้ำลวกตัวเอง ข่อยบ่แล้ว ข่อยนี่
เอาบ่เฮ็ดอันนี้บ่ได้ เขาสิเข้าไปเหยียบหักเบิด
เออ กันไว้เนาะ กันหมา เด้ หมากถั่ว หมากถั่วเอามาแต่เฮือนน่ะบ่นี่
เออ แม่นแล้ว
หมากถั่วใหญ่นะ ผักหอมเป
ได้ช่อง ได้สามจุ่ม ถั่วน่ะ
ได้สามจุ่ม
แยกแถบไปแถบตัวนี้ ก็เป็นแถวนี้
หมดแล้วเนาะหมูหุงแถวนี้
ก็กล้าเบี้ยมหูอยู่
เออมะเขือนี่บ่มะเขือมาแต่เฮือนหันบ่นี่นะ
เออ เรือห้าต้นแม่
เออ
ก็เรือแฮะฮะฮะ
เออ
มาแซม
นี่แหละคนดุอยู่ที่ไสกับปลูกนะหันอยู่หน้าปลูกอยู่หน้าเขามาบ้านก็ปลูกอยู่บ้าน มันยังแช่ยังอะนะ พังยังอะนะ ฮะ
ต้นมะละมุด
สิปลูกบ่
ก้า
มันสิเป็นบ่เลย
ลงเบิ่ง
แช่น้ำเมียนบ่ฮะ เออแช่ว่ามันสิปงหากหรือบ่ แต่จังสิพังบ่ติ
อืม
อ๋อ หมากละมุด ตัวสมาชิกเพิ่นสอนหลอนอยู่ ตัวนี้นี่จัก เออใหญ่ไปจะแพงเลยสองตัวนี่เนาะ
น้ำใหม่นี่เฮา
ของเจ้าหมดสองหรือของอาเจ้านี่
ของอาของนางอ้อยก็ทำว่าเฮาเลี้ยงคือเก่าเบิ่งเขามีเวลาเบิ่ง
โอ้ยเจ้าเลี้ยงให้เขา
เออ
ผู้เจ้าเขาละบ่ได้วน
เอาวนคือกัน เมื่อพุ่นเขากินพุ่นมาพี่เขาก็กินพี่ มึงเขาอยากนอนพุ่นเขาก็นอนมึงเขาอยากมานอนพี่ก็มานอนนอนตูมน้อยๆมันกันแย่กันแหละ
เขานอนในนี้ในกล่องฮะ
เออนอนไปนั่นแหละ
บ่นอนแต่ในกล่องอันนี้
เออเขานั่นแหละเรียบร้อยเลย
เออ
มันก็เสียสละให้เนาะ
เอาข่อยสิเมื่อเลยเด้อบัดนี้เด้อ
ใจละ
เออเมื่อก่อนมาส่งติบเข่าวให้ซื่อๆดอกกับเครื่องปลูกเจ้าหั่นแหละ ข้างนอกบรรยากาศทางคนกับเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์น้องเคยเท่าหน่อยเห็ดโตะเห็ดตั้งทางนั้นก็ได้ ทางในเขาก็เกาะเฮือนครัวออกจ้าง นางลีก็ครัวมาเห็ดสิแล้วเด้อบ่ลี สิแล้วเด้อบ่เห็ดเฮือนครัว ยัง <laughs> อันนั้นก็ร้านนางลีก็ได้ ไอ้มอนก็เมื่อหอดเฮือนเห็นศีลทงศีลหอยอยู่ ปาดมาให้ลูก กลับเอาศีลมาส่งให้เพิ่นอีก
นี่น้องเอ้ยอย่าแต่ลูกบ่ได้กินแม่ แม่
ก็ผักหอมนี่เด้
ยังก็ให้แต่ลูกบ่กินบำรุงลูกนี่ แต่ลูกบ่ได้อยาก
บีจะเฮ็ดแจวอยากปิ้งเฮ็ดแจวจ้ำก็เฮ็ดเอา
เฮ็ด
กินหยังก็กินฮอดลูกห่วงลูกพี่น้องเอ้ย
ลูกก็ได้กินน้ำพี่น้องก็ได้กินเบิดทุกอย่าง
ฉันได้กินหยังก็คิดเห็นแต่ลูกกินหยังหมื้อนี้
คน ทำบ่ได้กินหยังก็ลูกก็ได้กินครบเบิดคู่คน แม้แต่ว่าลูกว่าหลาน
เจ้ามีหยังกินมื้อนี้บ่มี
เขาก็ว่า มึงเล็กแต่ชุไรอ้ายเขากินเพิ่นก็แบ่งมา
เออทางนั้นแบ่งให้เออ กินน้ำเขาเฮือนน้องแบ่งมาให้ว่าซั่นซะ
แบ่งไป
เออเอานี่ก็อิ่มแล้วสองผัวเมีย กิน เมื่อไปเห็นหอยตะแลนเอ้าลืมแล้ววะเอาสิ่นจะไปให้นางหล่าผัดลืมเอามาให้ กลับมาส่งอีกอีแม่สิไปไสถ้าเพิ่นถาม
กระสอบปูนน่ะ
โอ้ย เอาของกินไปส่งน้องเจ้าวะส่งนางหล่าวะ
กระสอบปูนนะแม่
ฮะ
กระสอบปูนน่ะมียังอยู่
ไม่ใส่
เมื่อ กระสอบปูน
ไปสอบปูนอยู่ไส
เอากระสอบปูนอยู่แล้ว
จักสอบอามาเสียเมื่อ เมื่อหายทาน จักสอบฮะ
หลายสอบแล้ว
มันดีอยู่บ่ มันบ่ได้ขาดบ่
เอ้า กระสอบอันเจ้าซื้อมาแล้วเฮาบ่ได้หายได้ใช่
เออ โตข่อยซื้อพวมหั่นฮะ เอาเมือ
ก็มีเขาเอาแน่ เขาบ่ได้เอาขึ้นมานำ มาก็ลงไปแล้วเอาขึ้นมา เสียนำไปหลายแล้ว
เออ
เสียนะ
เบิ่งได้มันเต้นขึ้นกินได้ เอาไปเมี้ยนก่อน เอาสิ้นไปเมี้ยนก่อน มันดื้อ มันขึ้นตัง มันขาบไปกินได้ ไว้สูงๆ งมไว้ แมว
เดี๋ยวฉันจะอาบน้ำ
อัดไว้ งมดีๆ บ่มีแมวบ่นี่ ระวังได้แมว ถ้าห้ามกระจูดถ่านบ่ไหม้ จกถ่านมื้อเช้าเลยได้สองสอบ หาบมาน้องแนงน้องแนงมื้อเช้านี่ โอ้ย เขาว่า ไฟบ่ทันได้ไหม้หมดก็ไปอัดมัน
ใจฮ้อน
มันก็เลยบ่ไหม้ ได้ถ่านสองสอบมา
เต้า
ในเฮือนอาเพิ่นน่ะนี่นะ เฮือนน้องเขาหน่อย หญ้าก็อยู่ในหั่นแหละ เป็นอะไรหญ้าเจ้า
ฮะ หน่อยเมื่อยแล้ว
แล้วก็กิน
ฉีดยาอยู่ ซักยาอยู่
แล้วกินข้าว กินข้าวได้อยู่บ่
ก็กินพวกนั่นแหละ
ให้หมอมาซักยาอยู่เฮือนบ่ เออ
ฉีดหนึ่งสองสามเทื่อแล้ว เราเมื่อยเราก็มาฉีดยาวิตามินให้เรา
เออ
ทำไมที่ใช้โอเค เราบ่ใช้ เราอะ มันจะเกิด
เออ หาข้าวให้เรากินอยู่บ่
กิน กินเท่าละน้อยดอก หลายเทื่อ
เออ
เออ เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าเอ้ย เฒ่าแล้วสิเฮ็ดได้ใด โรงงานดินบล็อกโถหมูของนางมนได้ อันนี้นะ นางเงิน โรงงานนางเงิน เมือก่อนบัดนี้ เมือก่อนเด้อ เมือก่อนเด้อน้ำตาล นางน้ำตาล
อาบน้ำให้เพิ่น
มาเฮือนเบิ่งเตาถ่านเพิ่นบัดนี้ ยังบ่ได้หายได้ถ่านตะเบิ่น <laughs> เผาอันใหม่บ่ทันได้เบิด ไปอัดก่อนเมื่อคืนนี่ จกได้น้อยหนึ่งหั่นเด้ เอาเข้าใหม่อีก ถ่านเพิ่น
แก้ข่อยมาใหม่หรือแก้ทางนั้นแก้บ่ทันดอก
<laughs> ตักน้ำ ตักน้ำในบ่อหด ก็หน่อหมอก ก็หน่อไม้ หดหมด
พระเจ้าเผาเนี่ยไปทาน
เออ อันสีมือกับเจ้าเผานั่น ขวัดออกมาน่ะ เป็นตั้งซอดำสับล่า เป็นถ่านหมด เขาเฮ็ด ใหม่หมด บ่มีสนพื้นเลยเขาเฮ็ดนะ เขาคักเลย มืออาชีพเนาะ มืออาชีพเขาก็เฮ็ดคักได้ มืออาชีพ เจ้าเพิ่นหากะเฮียน หากะเฮียนเฮ็ด ก็เลยบ่ได้คือเขาเนาะ นี่เอาหายโลดกระสอบนะ
ไปเอาเขากองเตียงไว้
เออ หมากัดได้มา มันสิดึงไปถิ่มได้
โอ้ย เอ้า มันอยู่บนกระสอบ
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง อันไหนจ้อย โอ้ นางเอกประจำบ้านนาธาตุพี่น้อง นางสีคำจ้อย <laughs> โอเค บายเนาะพี่น้องเนาะ